สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดตะกร้านะครับเวอร์ชัน V เวอร์ชัน8 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาอีก ก็ตอนนี้ก็จะไม่ใช่มีแค่หน่วงเวลาแล้ว ก็อันนี้คือหน่วงเวลาก็คือหน่วงเวลาให้บอตเริ่มทำงานนะครับ แต่จริงๆแล้วใครอยากให้บอตทำงานเลย แต่ตั้งเวลาโพสต์ไว้ใช้โหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีให้เซตใช้เป็นวันที่ไหน อันนี้คือเซตสำหรับคลิปแรกนะครับ ส่วนคลิปต่อๆไปมันจะถูกบวกไปเรื่อยๆนะ ก็คือเนี่ยระยะห่างที่เราเซตตรงนี้ครับ อย่างเช่นคลิปต่อไปมันก็จะบวกเพิ่มเป็น 9:10 9:20 9:30 ไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ยครับ หลังจากโพสต์คลิปแรกเสร็จ ก็ตั้งประมาณนี้เลย แล้วก็มีเพิ่มมาแบบมีโพสต์ทันทีแบบไม่ตั้งเวลาด้วยนะครับ แบบโพสต์ไปเลย ให้มันโพสต์แบบไม่ต้อง save draft ไม่ต้องโพสต์ล่วงหน้าอะไรเงี้ย กดโพสต์ไปเลย <laughs> ก็คือเอาง่ายๆก็คือโพสต์ทันทีแบบไม่มีหน่วงเวลาไม่มีตั้งเวลาใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มีโพสต์แบบไม่ปักตะกร้าด้วย เผื่อใครอยากแบบไปเช็คยอดวิวก่อนอะไรเงี้ยครับ ก็ลองโพสต์ไม่ปักตะกร้าได้ ส่วน save draft ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ก็เหมือนแบบโพสต์เพื่อ save draft แล้วก็ลองไปดู แต่ save draft เนี่ยมันจะไม่ขึ้นในแอปมือถือนะครับ เราต้องเข้าในมือถือเราก็เข้าได้ แต่ต้องเข้าใน Google Chrome แล้วก็เข้ามาที่ TikTok Studio นะครับ ถึงจะมาไล่ดู save draft ได้ แล้วก็ค่อยอนุมัติโพสต์มัน ใครถนัดแบบไหนก็ลองใช้กันดู ส่วนตัวผมอะ ผมใช้ตั้งเวลาโพสต์นะครับ ถนัดสุดแล้ว อย่างเช่นผมทำงานตอนเที่ยงคืนเนี่ย อยากให้บอทมารันตอนเที่ยงคืน แต่ให้มันตั้งเวลาโพสต์ไปสัก 7 โมงก็ตั้งไป แล้วก็ให้ห่างทุกๆ 15 นาทีอะไรเงี้ย ชั่วโมงหนึ่งก็จะได้ประมาณ 4 คลิปใช่ไหม มันก็โพสต์ประมาณ 4 คลิปก็ มันแต่ว่าระยะเวลาทำงานของบอทอะมันทำเลย เอาง่ายๆก็คือ สมมุติเรามี 10 คลิป ให้มันโพสต์ตั้งเวลาห่าง 7 โมงทุก 10 คลิปอะมันใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว แต่เวลาทำงานตั้งโพสต์อะมันจะตั้งเวลาให้ตามนี้เลย โอเค ทีนี้แล้วไฟล์เนี่ย ตรงเนี้ยผมเพิ่มระบบไฟล์ เซฟไฟล์เข้ามา ทีเนี้ยเท่ากับว่าที่เราดึง showcase ไปใช้โหมด auto โหมด auto เซฟออกมาหมด แล้วก็เอามาใช้ในตั้งตะกร้าได้ด้วยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ผมเอาไฟล์แนบเข้าไป เนี่ย ที่เราใช้คลิปที่แล้วเนี่ย PD Auto ที่เราเซฟออกมาในโหมด auto นะครับ แล้วก็แนบเข้าไป นี่ มันก็จะแนบมาหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมีสินค้าอะไรบ้าง มะโหรองเท้านู่นนี่นั่น ที่เหลือเราไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากเราจะเปลี่ยนชื่อตะกร้าก็เปลี่ยนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ชื่อสินค้า อันนี้ชื่อตะกร้า ผมพูดผิดนะครับ ตรงนี้คือชื่อตะกร้านะ ลองลบดูก็ได้ เห็นไหม ชื่อตะกร้า สูงสุดมันได้แค่ 30 ตัวอักษร ส่วนชื่อสินค้าตรงเนี้ย เรา จริงๆ ชื่อตะกร้าเราไม่ต้องใช้ แล้วมันก็จะใช้ชื่อนี้แทนตรงเนี้ย เอาไปใช้ มันก็จะเอาไปวางแบบเนี้ยครับ ชื่อสินค้า ชื่อสินค้าก็คือส่งผลต่อการคิดแคปชั่นนะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ผมลบให้ดูเนี่ย มันจะเป็นชื่อสินค้าเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นแฮชแท็ก ถ้าเราไม่ใส่เดี๋ยว AI มันจัดการให้เองนะครับ 5 แฮชแท็ก สิ่งที่เราต้องเพิ่มจริงๆอะ เดี๋ยวผมแนบไฟล์ไปแบบเดิมก่อน กรอกกดแล้วก็ที่เราต้องเพิ่มจริงๆอะ แค่เราเพิ่มคลิปเข้าไปให้ตรงกับล็อกสินค้ามันเนี่ย อันนี้น้ำพริกหมู อันนี้รองเท้าเนี่ย เราก็เพิ่มไปครับ กดเพิ่ม เช่น ถ้าคุณมีรองขายรองเท้ากี่คลิปอะ ก็เพิ่มไปเลยเนี่ย คลิป 2 คลิป เพิ่มไป เป็นเนี่ย แต่ละล็อกอะได้ยัน 50 คลิปเลยนะครับ ก็เท่ากับว่า 20 ชุดสินค้าเนี่ย ชุดละ50คลิปก็เป็น1,000คลิปเลยนะไม่จำเป็นว่าสมมุติคุณเป็นมีสินค้าเดียวเลย100คลิปคุณก็แยก2อันอย่างละ50ไปเลยจบๆเออก็แค่นั้นเนี่ยเราก็ไล่ส่งไล่ใส่ไปครับซึ่งสินค้าไหนอะสินค้าไหนไม่มีคลิปใช่ไหม เนี่ยอย่างเรากดเพิ่มดูเห็นไหมมันจะมีเราดึงมาเยอะอะแต่จริงๆเราจะโพสต์แค่2-3คลิปใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปลบนะที่เหลือเราก็แค่แนบคลิปไปในล็อกที่เราจะโพสต์แค่นั้นเลยเอออันไหนไม่มีคลิปก็ปล่อยว่างไว้ไม่ต้องไปลบมันแล้วเราก็กดนี่ครับ มาเพิ่มโพสต์ตรงนี้ได้เลยแล้วตรงนี้เป็นระยะห่างแต่ละโพสต์นะในการทำงานของบอตนะครับก็คือแบบบอตโพสต์แรกเสร็จแล้วโพสต์ต่อไปจะให้มันทำงานอีกกี่วิกี่อะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยผมถ้าเราจะโพสต์ให้มันตั้งเวลาจริงๆถ้าเราเซตแบบเนี้ยเซตแบบผมอะคือเซตตั้งเวลาโพสต์แบบเนี้ยครับไอ้ตรงเนี้ยตั้งน้อยๆไปเลยก็ได้สัก3นาทีก็ได้ครับหรือ1นาทีก็ได้เพราะมันไม่ส่งผลอะไรอยู่แล้วเพราะมันใช้เวลาใช้การเป็นมันใช้การตั้งเวลาโพสต์ไงเราตั้งระยะห่างตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ระยะเวลาทำงานบอตจะได้ให้มันเสร็จไวๆสัก3นาที1นาทีก็ได้ตรงนี้ ส่วนใครที่ใช้ที่ไม่ใช้ตั้งเวลาโพสต์ใช้เป็นหน่วงเวลาเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยหรือโพสต์ทันทีไม่ตั้งเวลาเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยคือ อย่างเงี้ยผมหน่วงเวลาเริ่มต้นหรือเราไม่ติ๊กหน่วงเวลาก็ได้เราก็คือเราไม่ใช้อะไรเลยจะให้มันโพสต์ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยระบบ auto ของมันคือมันจะโพสต์แล้วตั้งเวลาล่วงหน้าประมาณ20-30นาทีนะครับ ดังนั้นน่ะไอ้ตรงนี้ก็ลองคำนวณกันดีๆเออแล้วก็ถ้าเราให้โพสต์ทันทีไม่ตั้งเวลาก็ติ๊กแล้วเน้นระยะห่างแทนเนี่ย10นาทีเงี้ยอย่างงี้ก็ได้ใช้ combo แบบไหนก็ได้เราต้องลองเล่นให้เป็นก่อนครับจริงๆแล้วโหมดพวกเนี้ยมันมีประโยชน์มากพอใครใช้จนชินแล้วจะเข้าใจเลยว่ามันมีประโยชน์ ในแต่ละรูปแบบของมันนะในการทำงานแต่ละวันของเรา มันช่วยเราได้เยอะนะครับพวกอย่างเงี้ยซึ่งถ้าใครงงตรงไหนก็ทักติดต่อถามแอดมินดูได้นะครับถามโค้ชใน LINE แอดในเพจได้เลยโอเคเนี่ยกดเริ่มโพสต์ไปได้เลยจริงๆกดเริ่มโพสต์อะเราไม่ต้องเปิดหน้าพวกนี้ไว้นะปิดไปให้หมดเลย เดี๋ยวลอง test ให้ดูสักคลิปหนึ่งนะครับว่าเนี่ยผมจะ test เป็นตั้งเวลาโพสต์แล้วกันให้มันทำงานตอนนี้นะ จะได้แบบแล้วให้มันโพสต์พรุ่งนี้ผมเซตเป็นพรุ่งนี้ 21 เอาสัก7โมงแล้วกันเริ่มต้นเนี่ยครับห่างกันสักโพสต์ละประมาณ10นาทีมันก็ทำงานต่อเนื่องไปเลยนะแค่ว่ามันจะตั้งเวลาเช่นโพสต์แรก7โมงแล้วก็โพสต์ที่2 7:10โพสต์ที่3 7:20อะไรเงี้ยมันก็จะห่างไปเรื่อยๆแต่บอตทำงานตลอดนะก็คือทำงานกว่าจะเสร็จบอตจะทำงานจนกว่าจะเสร็จเร็วหรือช้าขึ้นอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ ระยะห่างแต่ละโพสต์ตรงเนี้ยถ้าเราตั้งไว้1นาทีแต่ส่วนตัวผมจะตั้งไวๆเลยเพราะว่า ตรงเนี้ยมันเราเว้นห่างไอ้ชั่วโมงโพสต์อยู่แล้วตรงเนี้ยตรงนี้เราก็เน้นให้มันเสร็จไวๆสัก3นาทีก็ได้ครับ แนบไฟล์เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ เพิ่มคลิป อ๋อลองเพิ่มคลิปไปอย่างเงี้ยครับ นะครับเราก็ต้องเลือกอย่าลืมเลือกให้มันตรงนะคลิปสินค้าเนี่ย เนี่ยอะไรผมลอง test สักคลิปเดียวแล้วกันให้ดูคร่าวๆแต่จริงๆเนี่ยชุดสินค้าไฟล์เรามันมีเยอะอยู่แล้วเนาะเนี่ยแต่อันไหนที่เราไม่ได้ใส่คลิปเราไม่ต้องลบหรอกครับปล่อยมันไปเลยเพราะว่าส่วนมันจะสรุปให้เราตรงนี้เห็นไหมมี1คลิปเนี่ยเราลอง test ดูครับปึ๊บ นะครับมันก็จะทำ run ให้ เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะตั้งวันที่ให้เราถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วตัวนี้ตัว 8.3 แก้บั๊กมาแล้วนะ ก็คือสามารถโพสต์ข้ามวันได้เลย จะตั้งให้มันตั้งวันที่ไหน เราจะให้มันทำงานตอนนี้ แต่ให้มันตั้งเวลาเป็นโพสต์พรุ่งนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเฝ้าคอมปิด เราพอเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ปิดคอมได้ไวขึ้นด้วยเวลาเราจะ run แบบ auto post ยาวๆทั้งวันใช่ไหม ทีนี้ตั้งเวลาได้แล้วเราก็ไม่ต้องเปิดคอมนานๆ เปิดแป๊บเดียวเนี่ยตอนที่มัน run ตรงนี้เสร็จเราก็ปิดได้เลย พรุ่งนี้เราก็มีคลิปโพสต์ทั้งวันแหละ <laughs> เพราะเราตั้งเวลาโพสต์ 7:10 7:20อะไรเงี้ย หรือจะตั้งห่างสัก30 นาทีก็ได้ครับ อะไร เราไม่จำเป็นต้องตั้งถี่เกินนะ เพราะว่าการตั้งเวลาโพสต์ที่ถี่ไม่ได้ทำให้ยอดเราเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวดูมันเลือกวันที่นะครับ นี่ เห็นไหมมันเลือก 21ให้เราแล้ว แล้วก็เลื่อนไป 7 โมงเห็นไหมครับพอโพสต์ต่อไปมันก็จะเป็น 7:10 7:20 30 ไล่ไปเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย ใครที่ใช้แล้วไม่เหมือนของผมแสดงว่าตัวเองต้องมีตั้งค่าอะไรผิดแน่นอน เชื่อผม เพราะว่าบอทตัวเดียวกันคอมเหมือนกันนะครับ มันระบบปฏิบัติการมันไม่ได้ต่างกันเลย มันใช้งานคล้ายกันอยู่แล้วเนี่ยของผมโพสต์เสร็จแล้วเห็นไหม1คลิปเรียบร้อยอ่ะลองเนี่ยถ้าเรามี10คลิป20คลิปมันก็ run ไปเรื่อยๆจดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนี่แล้วเราก็มาดูเนี่ยเห็นไหมจริงๆผมตั้งเวลาโพสต์ไว้หลายโพสต์แล้วนะเนี่ย เห็นไหมเออก็คือมีคลิปโพสต์พรุ่งนี้แล้วเนี่ย 7 โมง 7:10 7:20 7:30เห็นไหมครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โหมดตะกร้า เดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตใหม่เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ในกลุ่มอีกนะครับ